สบายดีพี่น้อง แอ้แอ้
สบายดีป่ะลูกสบายดีพี่น้องไอริน
สบายดีพี่น้อง มันได้แล้วเราได้พี่น้องแกงทำไม
สบายดีป่ะลุง
กินข้าวแกงหน่อไม้ใส่กบพี่น้องเอ้ย
อ้าวเตี้ย
จะไปนะเดี๋ยวนะ
ใส่กบเอากบมาใส่
เตี้ย กินข้าว
มันจะบา
จะวินไปอีก
เออ
ยินมากินข้าว
กบหน่อยเอาเมียนปน
สบายดีพี่น้อง
อะไร
กินแล้วจะกินหวานตลอด
มาพี่มาพี่
จะตักมาให้แม่กินก่อนนะ จะกินว่าเป็นแม่จะกินทำมากินที่ตักหวานมาให้นี่
แกงใหม่เห็ดป้า
เนาะ
ป้าแล้วกินจ้ะ กินมั้ย
เอ๊ะ
จะกินแกงมาใหม่หรือจะกินหวานที่ไปตัก
ลิ้นมันก็อยากได้จิ้มแท้
กินกินหยังก็กิน อันน่ะกินหันอย่างกูบ่ได้กิน
ถ้าจะกินหวานจะไปตักหวานมา
มาใช้รถ
อีใจทำแหล่นะ
มาอะไร
มันมากจ้ะไม่เหรอ
ปุ่นอยู่งานเขา
นี่ยังใจทำแหล่นะ
งานเขาปีอยู่
เสียงแห้งใส่ตาเนาะ
ถึงไหม ได้
เสียงแห้ง
รถ
ไปเถอะ
พอใหญ่เด็ด
เสียงแห้งเลยอ่ะ
พอใหญ่เด็ดยามมาแต่เสือ เสือถึงเบื้องเก่า
อ่า
เอาขวดเอาขวดปลาขาวไม่เอาเลย
อืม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 
เอาเอาไปกิน
อียังจะหดจังหูเธอกินเขานะ คือหดขึ้นคอนะ
เดี๋ยวกินแกงใหม่กินแกงใหม่กับพี่
มาไหล
อยากกินหวานบ่
มันกินหวานปะ ฮะ
อยากกินหวานผมไปตักให้คน
ใช่บักหนึ่งเลย
บักหนึ่งเพื่อน
มาลงมานำเนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อเขาเที่ยงแกงข้าวมันห่อน
มันลงมากเลย ไม่กินข้าวแล้วจะมันกินหนักมันยังหอน
นอนกระเป๋าที่ตนเดียว
มาแล้วกิ้วหง
มุงเขาเจ้ากินคนนี้
ตากแดด
ต้องกินดอกแกงหน่อไม้มันจิกกระโดง
บอกมันจะอยากกิน
เตี้ยนี้ อ่ะมันคือบอกบอกกูจ้ะ ไปตักมาให้มัน
เอาถั่วไปหามาแบ่งเอา
เออให้แม่ยายมันไปตักให้เอง
แม่ว่ากินข้าวแล้วยังกิน
มันบางก่อนถูก
ไปตักมาให้มันกินเลยนะก็ยังไล่เที่ยว
น้อยกินข้าวเลย
อย่าได้นะ
วินตักบ่วิน เดี๋ยวไปเอาไป เอาก็วินเด้อเอาเบอร์สวยเด้อ
เอาเอาเอาสวยหน่อยตักแล้วเดี๋ยวสิ
เอามาสวยหน่อยเด้อ มาทำคนเก่ง
เอาทำจะกินสามใด
เอ้ย
เอาลายสามใดทำกินเบิดเด้อ
ลูกวะ กูอยู่กับกูลูกเนี่ยเห็นบ่
พอเลยเฉยเนาะ อืม ไปละไปละ
เอาจานมา
มันก็พูดกับมันพูดแก่
นะ ไม่พูดจะย้อนคนอยู่บ้าน
อืม
จะเอามันแก่แล้ว
บ่แม่นมันก็พูดข้าวเหนียวนะเขามาขายหนู หน้าเช้าจะหักบ่แม่นข้าวเหนียว
ใหญ่กินข้าวหันหลังใส่เนาะ
ฮอน อืมฮอน ดิ้นเนี้ยแล้ว
เจ็บแขวยำแตงกระเจ็บ เขาขาชีมันก็บ่เป้าแต่
มีเงิน
ค่ะคือ
เอาได้
มือป้าผากเงินมาให้ให้ซื้อที่หาร้อย
กระดำ
ที่ไว้ มันเงินไว้สิที่มา อะไรยังไง
ใช่ครับ
ตะดำขามัน เราบ่ได้โทรมาบอกเนาะ ลูก
น้องโน่
ลูกเรามาแต่บ้านนั่นน่ะมาเอาสิอีพ่อพ่อใหญ่ขาสินะคะ มาซื้อห้ำ
เอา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 
ซื้อห้ำซื้อกับปลายบางอย่างก่อน
ไปกินอยู่ค่ะพอดีแล้วมันเหี่ยแต่มันเหนียว
จะดำ
ว่ากันออกไปกินนอกวิ่ง
จักเด็ก
เอามากินอยู่นอกพี่วินเอ้ย
มากับเมียมัน
เหี่ยถึงเบื้องมันเหนียวถ้ากันออกกินอยู่นอก
เออเออ
ซื้อห้ำซื้อกับปลาย
พริกหรอ
เอาไว้ไว้
เป็นสิใส่นัวละคำนึงเลย เขาจะว่าใส่นัวละคำมันบ่เผ็ด
พี่มากินอยู่แค่พี่พากันมากินแค่พี่
ตากวันให้ไปกินแค่
อืม
ไปสิยา อีนูหน่อย ฝากกินหวานอีกเด้อเฮ้ย กินข้าวแล้วสิจวดหวานต่อพี่น้อย
มาเฮือน
เฮ้ย ไอรินเป็นวัดถาให้กินหวานต่อ
มันก็บ่มี ของใจแล้วเนาะ
คือมันหนังครั้งเดียวกันวะ ทำแหละเอง
ศัตรูกันไหนมันไก่กันเนาะ
อืม ประตูพี่มันใกล้กันอยู่ น้ำหน้ากับหมูชุดช่องหนาพี่ยังหมูชุดหนาเดียวอยู่
มัวหลุดๆเตะกระโปรง
อร่อยมันเลือดๆเดี๋ยวเนาะ
ถ่าย สดหวานต่อพี่น้อง
ตกท้ายด้วยของหวานพี่น้องเอ้ยบัน
บักสลี บักแตง หม้อหนึ่งพอดี
ข้าวโพด แกงก่อน มาได้ซื้อมาตะไกะเด้อพี่น้องเอ้ย มันยังไม่ซื้ออยู่พวก ตลาดเชโน่ผู้
จะเสือน้ำขวัญ จะทุบเอากล่องไปวางจากเช้า
นางบังสิ โอ้ย
จมได้ไปหนังบัง มันยังเหมือนกะหรี่กินอยู่ป่า ไม่หนัก ถ้าเวียกได้หมักโพดคือเว้นนี้
มึงไปนครคือบ่ซื้อเอาอยู่นคร
ซื้อหนัง
ก็เอาหันแต่ละกล่อง
มาแต่ละกล่อง
อยากเอาทองมาใส่ใส่กระดอน
โพดโพ
กินข้าวอิ่มกับสดหวาน
เอ้า มันจะได้มาทะเล
หลายผูทำไมสิให้จะเป็นจอง
ได้ได้
แซ่บบ่ทำไรเบิ่งกูจะกินแกงใหม่ก่อน
จะใส่เบิดได้ไหมโอ้ย
แซ่บบ่
ตัวออกเลย
มาจัก กินบ่น้อย
น้ำใส่อีก
ข้าวตะกี้ไปข้าห้าววะ
บ่บ่
นางบ้างจะพึ่ง มาตักมา ตักตอน
ตอนอะไร
กูแกงมันกูจะกินแต่แกงเห็ดปวกตกออกมาจากตู้เย็นมาแกง
อันเบอร์
โทษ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 
เห็ดเขาตู้เย็น
โอ้ เปิดเขาหมักของทุเรียน โอ้
เข้มเท่าไหร่
เข้มกระบอก
ลงกดเลยยังนอแก่อยู่
น้ำมันเข้ม
แกงใหม่นะ
เออ ใกล้บรรณเตยเลยใส่เกลือแม่น
เหลือของกับเปื่อยบ่
ไม่ได้ใส่เกลือใส่แต่ต้ม
กู
เนี่ยน้ำมัน
กินกูใส่เกลือใส่เกลือกู เข้มไปได้ ใส่เกลือนะ
ยำกรุบกรับกรุบกรับ
กินยังดำดำนะสี่บอกให้เอาออก
จะกินมันเนาะ
ยำบริกึดกึดกึด
มาให้จุกค่ะ
เอามาเอามาโคตร
ข้าวโพดนี่ หยาโพด
อืม
ผัดกะเพราหมู
แม่ยังไม่กับเกียรตินะแจ้งมานั่งรีกินเท่าพี่น้องน้อง
เขาบอก
ย่านพี่น้องกินน้ำเลยไปรี
อืม มาเย็นครับ
เออ
อืม บอกนึงเอาเต็มถ้วยบางใหญ่นะแหละ
ตัวเต็มเกือบ
กินกินอิ่มเลยนั่งตากระหย่อน นั่งทองเข่งนั่งตาหย่อน
นอนนะบัด เขาตกไปจากไหนเนาะ
ปัจจุไปนอนเห็ดยังอัน
เหนียว
ประแพทย์ไม่ใหญ่ กินแล้วก็ลงหรอวะปัจจุไปนอน
ไปนอนอยู่เตียงผมนอนกินอยู่
มันขับรถก็ได้อะ
แต่จะกินหลาย
ก็คือได้ได้นะ
แตงปีนำเบาไส้ปลูกลายโผดลายโพ ผูกมังเงียงเต็มสวน หน่วยห้าสิบเขาเลยครับ
ในสวนบ่ได้เพราะเครือ มันจะท้องนำ
เดี๋ยวนี้ก็มีก็หลาย แปลงปีนี้กัน
ของเบาไส้นะ
สร้างมาให้กูหมู่
หมักแตงกิมกับเออหมักแตงกวาก็ออกสี่ต้น มันกำลังนำเนี่ย
มันยังนำนะ
แม่งเก่าท้อง
มันเหลือท้อง
ปลูก ปลูกยังกับบริกินย้อนเพิ่นนะ
แม่กล้วยให้เจ้าแม่ไปจ้างกินแม่มันน่ะบ่จ้าง
จ้าผู
มืออื้อใส่
มาอื้อมันเพียงกิน
ใส่หมากเลย
อืม
ดอกข้างมุ้งนี่มาใส่แกงใหม่
ก็สิมีแต่แล้วบริขึ้นไปหา
นี่แล้วมวนน่ะ
บริขึ้นไปหามันเอาอีบ่ ไปหลักเกี่ยวเนี่ยเอามาให้ด้วย อิ่มเอเล่พี่น้องเอ้ยสดแกงหน่อไม้แล้วมาสดหวาน
อิ่มพี่น้องอะ ลาแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้อง
กินเบิดกูแนวเนาะ